이게 옳은 선택일까?
으, 그래, 혹시 저치들과 아는 사이야?
เออ เกรกนี่นายรู้จักไอ้คนพวกนั้นไหมเนี่ย
응? 무슨 이 뒷골목에 내가 아는 얼굴이 있을 리...
หาอะไร เดี๋ยวก่อนเลยนะ มันไม่มีทางอยู่แล้วที่ฉันจะไปรู้จักใครสักคนที่มันอยู่ตรงหัวมุมของแบล็กสตรีท ใบหน้าของเกกอร์มืดลงทันทีเมื่อเขามองออกไปนอกหน้าต่าง หัวแมลงอย่างนั้นเหรอ ไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่เราเคยสู้มาด้วย พวกนี้มีส่วนหัวเป็นแมลง
으, 단테, 머리가 시계라서 다행이야. 저런 거였음 쳐다볼 때마다 헛구역질했을 것 같아.
โอ้ให้ตายสิ ดันเต้ขอบคุณพระเจ้าที่หัวของนายเป็นนาฬิกาฉันคงจะบ้าไปแน่นอนถ้าหากว่าหัวของนายเป็นแมลงนะ
저거 그레고르 씨랑 같은 강화 시술 아니에요?
แต่เดี๋ยวก่อนนะนั่นไม่ใช่ว่านั่นเป็นแบบเดียวกับเกรกอร์อย่างนั้นเหรอ
저런 징그러운 벌레 대가리를 일부러 붙여놓는다고?
ไอ้พวกบ้านั่นมันตั้งใจเปลี่ยนหัวตัวเองเป็นแมลงหรือเปล่าเนี่ย
가까이 붙지 마. 너한테도 해충병 없는다.
อยู่ห่างๆไว้จะดีกว่านะ พวกนายคงไม่อยากไปจับตัวประหลาดแบบนั้นใช่ไหม
정말이에요?
นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับ
장난이야. 내 개그 센스가 이상한 건가?
แค่ล้อเล่นเองนะ นี่มุกตลกของฉันมันไม่เหมาะสำหรับเด็กอย่างนั้นเหรอ ขณะที่เกกอกำลังนั่งเกาหัวอยู่นั้น รถบัสเองก็ส่งเสียงเอื่อยเฉอยและค่อยๆหยุดลงไปอย่างช้าๆ
과거 G사에서는 대부분의 직원들이 그레고르 씨처럼 생체무기 시술을 받았어요.
ในอดีตแล้ว G Corp นั้นมีขั้นตอนให้พนักงานส่วนใหญ่ใช้อาวุธเลียนแบบชีวภาพเหมือนกับที่เกรกอร์มี
그레고르 씨, 예전 G사 출신이었어요? 그때 G사라면...
เกรกอร์นี่นายเคยทำงานให้กับ G Corp อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าบริษัทนั่นมัน อิสมาเอลขมวดคิ้วราวกับว่าเธอจำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าอภิรมย์ได้ แต่เธอเองก็ไม่ได้พูดต่อ เกรกอร์ยิ้มที่มุมปาก แต่ดวงตาที่แข็งกระด้างของเขาก็สงบลงเหมือนกับเมื่อก่อนหน้า
저런 분들은 평소엔 어디서 주무시는 건가요?
ผมสงสัยจังเลยว่าคนพวกนี้เนี่ยนอนที่ไหนกันตอนกลางคืนนะ
세상에는 하늘을 천장 삼고 별을 조명 삼아 사는 사람들도 많은 법이지.
สำหรับหลายๆคนแล้วก็คงจะใช้หลังคาเป็นที่นอนนั่นแหละ แล้วก็ใช้ดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นแสงไฟด้วย
아, 풍류가 있는 분들이로군요.
อ๋อ แบบนี้นี่มันเหมือนกับบทกวีเลยนะ ไม่เห็นเข้าใจแล้วไอ้นี่มันหมายถึงอะไร
보아하니 저들 역시 우리의 여정을 방해할 마음인가 보군.
และนอกจากว่าฉันจะเข้าใจผิดไปเอง คือไอ้พวกนี้มันตั้งใจจะขวางการเดินทางของพวกเรา
내려야 하지 않겠어, 그레고르?
นายจะลงไปไหม เกรกอร์
굳이 날 찝어서 말하는 이유는?
รู้สึกสงสัยจังเลยว่าทำไมนายถึงเรียกชื่อฉันโดยเฉพาะเนี่ย
글쎄, 남의 추억을 내 입으로 떠들고 싶진 않은 걸.
ใครจะไปรู้ ฉันไม่อยากจะพูดถึงอดีตของคนอื่นด้วยปากของฉันเองหรอกนะ
앞장서 그레고르. 이유는 네가 잘 알잖아.
ครั้งนี้นายต้องเป็นคนนำเกรกอร์ และนายก็รู้เหตุผลดีด้วย
고약한 사람이네, 당신.
แกนี่เป็นคนที่น่ารังเกียจจริงๆนะ กลุ่มทหารที่มีหัวเป็นแมลงมารวมตัวกันใกล้กับรถบัส
어디 앞장서는 거 별로 안 좋아하는데.
เฮ้อว่าแล้วว่ายังไงฉันก็ไม่ชอบที่ต้องมาเป็นตัวเปิดเนี่ย
넌 뭐야? 왜 우리랑 같은 팔을 가지고 있지?
แกเป็นใครกัน ทำไมแขนของแกถึงดูเหมือนเรา
가만, 낯익은 얼굴인데.
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ฉันเคยเห็นหน้านั่นมาก่อน
주로 포스터나 잡지에 서식했던 적이 있지.
ก็คงจะไปเห็นบนใบปลิวหรือนิตยสารมาก่อนนั่นแหละนะ เกรกอร์นี่นายรู้จักกับพวกเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ
그런 게 중요한 건 아닌 것 같은데요, 관리자님. 옛날 이야기할 상황은 아니에요.
ไม่ใช่เรื่องสำคัญขนาดนั้นหรอกผู้จัดการ อย่าคิดว่าพวกเรามีเวลาพอสำหรับอธิบายทุกอย่างนะ
신경 쓰이긴 하지만 아무렴 어때? 어쨌든 이 앞으로 못 지나간다.
แขนข้างนั้นรบกวนจิตใจฉัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ประเด็นเลยก็คือ พวกนายไม่สามารถผ่านไปได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็คงไม่สามารถคุยกันได้ใช่ไหม
그런데 이것들은 왜 대놓고 벌레 모습인 채로 다니는 거야?
แล้วทำไมพวกเราไม่ทำให้ไอ้พวกแมลงพวกนี้เปิดทางล่ะ
어린애들은 마주치면 눈물부터 터뜨리겠어. 그렉처럼 티라도 덜 나면 좋잖아?
ไอ้พวกนี้นะมันทำให้เด็กๆร้องไห้อยู่แล้ว ยังไงซะ เกรกนายต้องเป็นคนสอนบทเรียนให้กับพวกเขาใช่ไหมล่ะ
내가 특이한 케이스야. 대부분은 머리통에 무조건 곤충 부분이 붙어버리거든.
นี่นะเป็นกรณีพิเศษเลย ขั้นตอนพวกนี้มันทำให้ชิ้นส่วนแมลงพวกนั้นงอกขึ้นบนหัวเกือบตลอดเวลาเลย
이걸 운이 좋았다고 해야 할지는 모르겠지만
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่แน่ใจว่าตัวเองโชคดีหรือโชคร้ายก็ตาม
이유는 모르겠지만 저 사람들 우리가 로보토미 지부로 향하는 걸 막으려는 것 같았어요.
นี่มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังพยายามหยุดไม่ให้พวกเราไปโลโบโตมี่คอร์ปอเรชั่นด้วยเหตุผลบางอย่างเลยนะ
이들도 황금 가지를 노리는 거야?
หรือว่าไอ้พวกนี้เองก็ตามล่ากิ่งก้านทองอย่างนั้นเหรอ
그럴지도.
ก็บางทีนะนะ
그 정수를 원하는 자는 널렸으니까.
มันเองก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อยู่เบื้องหลังนั่นแหละนะ
각각이 바라는 소망도 다양할 테고. 그렇지 않나?
และฉันก็แน่ใจว่าแต่ละคนก็มีความปรารถนาของตัวเองใช่ไหมล่ะ
왜 날 쳐다봐? 내가 알 리가 없잖아.
แล้วมองฉันทำบ้าอะไรวะ ฉันไม่รู้อะไรหรอกนะเว้ย มา บักไกส์ นก โอเค
명령대로!
ยังไงก็ผ่านง่ายอยู่แล้วเนี่ย ดิบ
다음은
สวย
머리다.
ทำไมถึงเป็น 2-0 นะวะไม่เป็น 3-0 ไปเลย ซินแคลร์ร่างนี้อย่างเท่อะ
거치적거리지만 마.
너무 쉽군요.
제대로 들어갔습니다. 처리했습니다.
거치적거리지만 마.
โอ้ ซิง ดิบ
단테님, 봤어요?
검을 덜 갈았었나?
ไนซ์
너무 쉽잖아.
อันติไม่ต้องก็ได้มั้ง
머리통을 박살내 주마.
ไม่ต้องเปิด EGO ก็ได้มั้งอย่างนั้นนะ สวย ไนซ์ easy ว่าแต่ปัจจุบันมีกี่ chapter วะ ช่างเถอะเล่นไปเดี๋ยวก็รู้เอง
어라, 언제 다 해치웠담?
จบแล้วจ้า ไกตึ
몸 좀 풀어볼까요?
เดี๋ยวเล่นให้ขึ้น10เลยดีกว่า เอ้ยเล่นให้จบ chap เลยไหม
도착했다.
เออเล่นให้จบเลยก็ได้นะ
역 시 카론은 길을 알았던 거야.
พวกเรามาถึงแล้ว คารอนน่ะ รู้จักทางมาโดยตลอดแหละ
역시는 무슨 역시예요. 저랑 싱클레어 씨가 양쪽에서 얼마나 고생했는데.
ไม่เธอไม่รู้เลยสักนิด ทั้งสินแคร์และฉันต้องมานั่งบอกทางเธออยู่ข้างๆเธอ แบบไม่ได้พักเลยนะ
그래도 이제 동남쪽과 동북쪽을 구분할 수 있어서 다행이에요, 카론.
แต่อย่างน้อยผมก็ดีใจนะ ที่คุณได้เรียนรู้บอกความแตกต่างระหว่างตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือนะคารอน ถ้าอย่างนั้นที่นี่ก็คือ L Corp เก่าสินะ
저도 직접 보는 건 처음이네요. 그 일이 있고 나서 시간이 오래 지나진 않았을 텐데요.
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันได้เห็นมันด้วยตาของฉันเอง นี่ก็ผ่านไปได้ไม่นานแล้วหลังจากสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะ
세상에, 어떻게 건물이 이 모양일 수가 있죠?
โอ้พระเจ้า ไอสิ่งก่อสร้างแบบนี้มาอยู่ในสภาพรกร้างแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
부잣집 도련님한테는 익숙하지 못한 광경인가 보군.
ฮ่าฮ่า นี่คงจะเป็นฉากที่น่าเซอร์ไพรส์สำหรับลูกคุณหนูของเราเลยสินะเนี่ย
잡담은 그만. 하차한다.
หุบปากและไสหัวลงไปได้แล้ว เอ๊ะ ตรงนั้นมีคนอยู่ด้วยละ
유리 씨와 같은 사무소의 해결사분들이에요.
พวกนั้นก็คือ fixer จากสำนักงานเดียวกันกับคุณยูรินะ
L사 지부에 이미 몇 번이나 방문한 적이 있는 경험자들이죠.
พวกเขาเป็นนักสำรวจมากประสบการณ์ที่เคยเยี่ยมชมสาขาต่างๆของ L Corp มานับไม่ถ้วน
인사하지. 왼쪽에 있는 분은 홉킨스 씨, 그리고 오른쪽에 계시는 분이 아야 씨다.
ไปทักทายกับพวกเขาซะ คนทางซ้ายคือฮอปกิน และคนทางขวาคืออายะ
안녕하십니까?
สวัสดีค่ะ
붉은 시선님, 직접 만나뵐 수 있어서 정말 영광입니다. 소문으로만 익히 들어왔었는데 이렇게 직접.
เลดเกตเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้พบกับคุณ ผมได้ยินเรื่องราวของคุณมาอย่างมากมายเลยล่ะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เจอกัน
아,
เออใช่ใช่ใช่
저 앞에 허름한 창고 보이지? 안쪽에 지하로 내려가는 계단이 있다.
เห็นโกดังซอมซ่อตรงนั้นไหม นั่นคือเส้นทางที่จะพาพวกเราไปยังโรงงานร้าง
계단부터는 여기 유리 씨가 맡을 거고.
และจากนี้ไปยูริจะเป็นคนนำทางให้พวกนาย
네.
ค่ะ
여기 해결사 분들도 경력직이니 돌발 상황에는 잘 대처해 줄 거야.
Fixer พวกนี้จะคอยอยู่รอบๆ วางใจและปล่อยให้พวกเขารับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบๆนี้เถอะ
이만하면 되었겠지. 내 동행은 여기까지다. 버스에서 너희들을 기다리고 있겠어.
แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วใช่ไหม นี่คือเท่าที่ฉันจะได้ไปกับนายด้วย ส่วนฉันจะรอผลลัพธ์อยู่ที่รถบัสนะ เดี๋ยวอะไรนะ
언제까지고 뒷바라지를 해주고 있을 거라 생각했다면 큰 오산입니다, 단테.
นายคงจะผิดแล้วล่ะ ถ้านายคิดว่าฉันจะต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับนายตลอดไปนะดันเต้
혼자서 발 뻗고 쉬고 있겠다는 건가?
ถ้างั้นแกก็จะนั่งอยู่เบาะหลังและเดินเตะๆอยู่คนเดียวใช่ไหม
애당초 내가 동행하면 너희들은 관광하러 내려가는 거나 다를 바가 없지 않겠나.
ถ้าหากว่าฉันก็ไปมีส่วนร่วมแล้วก็ การเดินทางก็จะไร้ความท้าทายเกินไปหน่อยไหมล่ะ ฉันว่านี่จะกลายเป็นทัวร์มากกว่านะ
한마디로 실컷 쥐어 터지고 썰리고 오라는 거군.
หรือถ้าจะให้พูดอีกนัยหนึ่งแล้วก็คือ นายต้องการให้พวกเรากลายเป็นแดงดำสีดำสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
보통 저렇게 말하면 항상 다른 꿍꿍이가 있던데.
นั่นคือคำพูดของคนที่มีบางอย่างแอบแฝงไว้นั่นแหละ
편한 대로 생각해.
จะคิดอะไรก็เรื่องของพวกแกเหอะ
특별히 가이드분까지 붙여줬으니 잘 해내고 오라고.
ฉันทำหน้าที่ไกด์และทุกๆอย่างมาให้พวกนายแล้ว เพราะแบบนั้นพวกนายก็พยายามให้เต็มที่ล่ะ
네! 잘 해내고 오겠습니다. 붉은 시선님.
ครับผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน คุณเลสเกต
최선을 다해보긴 할게요.
ฉันเองก็จะทำให้ดีที่สุดเลย คิดว่านะ พวกนี้ชุดฟ้าเว้ยแต่ยูริเป็นชุดแดง ทำไมวะ ระดับความเก่งเปล่า หรือว่าไอ้พวกนี้เป็นแบบพนักงานเต็มอัตราปะเพราะของยูริก็เป็นแค่พนักงานสัญญาจ้างถ้าเป็นแบบพนักงานบริษัทตัวเต็มก็จะเป็นสีฟ้าเหรอ หรือแค่แฟชั่นเฉยๆ ไม่มีความหมายอะไร
지금은 두렵지 않아요.
단테님,
저항하지
봤어요?
두렵진 않아요.
너무 쉽잖아.
เร็วมาก ร่างโง่ๆไปเลยก็ได้
머리통을 박살내주마.
두렵진 않아요.
거치적거리지만 마.
ซิง เสียบ
꽤 잘 갈렸고.
너무 쉽군요.
แล้วก็ไหล
머리통을 박살내주마.
ตายละ
단테님, 봤어요?
เด็ด
너무 쉽군요.
너무 쉽군요
어라, 언제 다 해치웠담? 이제 가도 되죠?
이게
ไป
옳은 선택일까?
단테, 잠깐 나 좀 보시죠.
ดันเต้ ขอเวลาสักเดี๋ยวหน่อยนะ ในขณะที่ลูกทีมของฉันกำลังยุ่งอยู่กับการทักทายพนักงานส่วนใหญ่ เวอร์จิเลียสเองก็ได้เรียกฉันไปยังที่ที่เงียบสงบ
미리 말해두자면 저들은 8급 해결사입니다.
ให้ฉันบอกได้ล่วงหน้าหน่อยนะว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่ fixer เกรด8เกรด8อย่างนั้นเหรอ
서열이 낮은 심부름꾼이라는 뜻입니다.
หมายความว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่พวกขี้ข้าระดับต่ำ ภารกิจหลักคือภารกิจที่พวกเราต้องทำเอง
저들을 이용은 하되 의존하려 하지 말아야 할 겁니다.
จงใช้ประโยชน์จากพวกเขา แต่ก็อย่าพึ่งพาพวกเขา หรือถ้าจะให้พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ ฉันไม่สามารถวางใจให้พวกนั้นจัดการทุกอย่างได้ใช่ไหม ฉันพยักหน้าตอบให้เขารู้ว่าฉันเข้าใจประเด็นของเขาแล้ว
어쩌면 그 버스 안에서 제대로 대화라는 걸 할 수 있는 건 당신뿐일지도 모르겠어.
นายน่าจะเป็นคนเดียวบนรถบัสเลยนะที่ฉันจะสามารถคุยด้วยได้
뭐, 무운을 빕니다. 단테.
เอาเถอะ ขอให้โชคดีนะ ดันเต้ เวอร์จิเลียสตบไหล่ของผมด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น ก่อนที่จะเดินกลับไปบนรถบัสอย่างช้าๆ วางใจได้เลย เพราะกูเก่งมาก คม ไอ้พวกนี้เนี่ยถามจริงเหอะเห็น Fixer อยู่เยอะขนาดนี้ไม่คิดกลัวกันบ้างหรือไงวะ
명령대로!
ไม่ใช่แค่พวกคนบาปของเรานะมันยังมี Fixer ที่แบบไอ้พวกเวอร์เจเลียนจ้างมาอีก น่าจะเยอะกว่าจำนวนพวกมันเยอะมากเลยนะเนี่ยแต่ก็ยังกล้าเข้ามานะ
처리했습니다.
Nice.
자, 자. 너무 쉽잖아.
다음을 부탁해요. 지금은 두렵지 않아요.
제대로 들어갔습니다. 처리했습니다. 처리했습니다.
지금은 두렵지 않아요.
โอ้พลาด Nice สไลด์
꽤 잘 갈렸군.
โรโบคอปฟอลนี่ damage แรงจริงเว้ย
제대로 들어갔습니다.
너무 쉽군요.
거치적거리지만 마.
처리했습니다. 제대로 들어갔습니다. 처리했습니다.
Nice.
관리자님 덕분에 승리를 거둘 수 있었습니다.
ต่อไปก็โอ้ด่านสุดท้ายแล้วเหรอ โอเคกัน ไปต่อเลยแล้วกัน